อ๋อใบไม่ใหญ่
อยู่ซอยเก้าโอ้น้องสาวคนสวยมาเจอกันด้วยได้สนทนา
ให้น้องสะใภ้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
เดี๋ยวพี่สาวหุ่นเหมือนพี่ตุ่นหรือเหมือนพี่สมเนี่ย
เหมือนทั้งสองคน
อ๋อเหมือนสองคน
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ไม่พี่สมเนี่ยเมียพี่ย่องพี่ตุ่นเนี่ยเมียพี่ถั่วแระ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เลยหุ่นเหมือน
นี่พี่ต่ายก็เลยเป็นเมียพี่สมเมียพี่ถั่วแระกับพี่โย่ง
โอเคสมพรปากสาธุ
เดี๋ยวทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะ
เมียน้อยเมียหลวงกูจะไปเมืองกรุงกูจะไปซื้อเอาซุปมาสัก7-8แล้วก็มาทิมมาตำมายำมาแย่ให้สาแล้วแน่เองหายคันแทน
โอ้ย แข็ง
นึกจะเล่นอะไรก็เล่น
เล่นไปเรื่อยเปื่อย
ง่ายๆเอาเชิญพี่
เอาเดี๋ยวถามธนทุกข์สุขดิบว่าเคยใช้ดินเกษตรไม่ลองไม่รู้ของอาจารย์เด่นดอกประดู่หรือไม่
ค่ะ ค่ะ ยังไม่เคยค่ะก็อยากลองตามชื่อ
เฮ้ยเอาลองเลย
อ๋อ
เพราะว่าขาดดินอยู่หนูจะปลูกกะเพราบ้านปลูกต้น้ไม้หน้าบ้าน
โอ
โอ้โหดินเกษตรไม่ลองไม่รู้
นานมากแต่นานมากแล้วใช่ไหม
อยากจะบอกสรรพคุณเลยพี่โย่ง
ปลูกข้าวเม่ายังขึ้นเลย
เฮ้ยข้าวเม่าเขาคั่วกินพี่
ใช่เหรอ
ไอ้นี่ให้มันมี
ถ้าปลูกกะเพราเป็นโหระพาเป็นไปได้เพราเป็นโหระพาเพราเป็นโหระพาเป็นไปได้
Oh my God!
ปลูกข้าวเม่าจะขึ้นมันดินดี
ของเขาดีอยู่แล้วพูดยังไงคนก็รู้เพราะว่าทั้งประเทศใช้ดินไม่ลองไม่รู้เคยใช้มาแล้ว
อ๋อ ใช่
Oh my God!
ครับ
และตอนนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าดินไม่ลองไม่รู้เนี่ยยังอยู่
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่หายไปไหนอยากถามท้องตลาด
ครับ
ถามเลยเดินไปตามร้านขายปุ๋ยขายต้นไม้เนี่ยถามเลยดินไม่ลองไม่รู้มีไหม แล้วเขาก็จะบอกแล้วก็จะสั่งมา
มีทุกร้าน
ครับ ถ้าอยากจะรู้อยากจะซื้ออยากจะหานี่ขึ้นให้ตรงนี้เลย
เบอร์โทรอยู่ล่างเบอร์โทรอยู่ล่าง
เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ก็มีตามถุงนี้ก็มี
ครับ
ค่ะ
นะพี่นะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะซื้อเป็นถุงสองถุงเนี่ย
ค่ะ
ทางบริษัทไม่ได้จัดส่งแบบนั้นแต่ถ้าซื้อเป็นพันซื้อเป็นร้อยอะไรเนี่ยเราจะจัดส่งให้
อ๋อ
ตัวแทนจำหน่ายก็ได้
แต่ยังไงก็โทรไปคุยปรึกษาหารือกันก่อนดีกว่านะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเขาอาจจะบอกว่าบ้านพี่อยู่แถวไหนมณียา
ค่ะ
ถ้ามณียาแถวนั้นมีขายเขาก็จะบอกให้พี่ไปซื้อแถวนั้นนะเราจะไม่ตัดตอนกัน
อ๋อ
ครับ
นะครับลองซื้อลองใช้ดูนะครับ
ค่ะ
ดินไม่ลองไม่รู้ของเด่นดอกประดู่นี่ถือว่าเป็นดินที่มีคุณภาพจริงๆนะครับเพราะว่าการสูตรที่อยู่ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันมีคุณค่าสำหรับต้นไม้มากๆ
ก็ Oh my god! ครับ
นะครับ
ถ้าไม่ดีอยู่มาไม่ถึง30 ปีหรอก
ใช
ถึง่ป๋าเด่นดอกประดู่ไม่อยู่แต่ดินคุณภาพยังอยู่นะครับ
ครับผมทั้งแม่ตือแล้วก็
คุณสุภกิจ
คุณ สุภกิจนะครับ
ครับ
ที่บ้านแพ้ว
ยังอยู่ยังอยู่
โรงงานอยู่ที่นั่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้อง
คร
ขอบคุณครับ
ลองนะคะ
ั บ
ต้องลองครับต้องลอง
ต้องลอง
ครับ
ครับไม่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองดูก็ได้ไม่ลองไม่รู้โอ้ไม่ลองไม่รู้อ่ะไม่ลองไม่รู้อ่ะไม่ลองไม่รู้
ไม่รู้ โอ้เอวเอวดิเอวดิ โอ้โห ทำไม
คัดยังคะ
ตีธรรมรินหรือเป่าแคน
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้